อุ้ย นับหนึ่งสองสามโกก่อน หนึ่ง หนึ่งก่อนหนึ่ง
ค่ะ
สาม สาม โกเร็วหนึ่งสองสาม โกอ้ายตุ๋ย ปะเป้ไหนนับหนึ่งถึงสิบสิคะหนึ่ง สองสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หกก่อนหกหกก่อนหกเจ็ดแปด เก้าเก้าก่อน สิบเก่งไหนเย่กันเย่ โอ๊ย แป้งค่ะเนี่ย สนุกไหมคะเล่นอะไรคะ ไหนพูดแป้งสิคะ พูดแป้งสิคะ แป้งอ๋อพี่เปาล่ะคะเล่นอะไรคะ
พี่จะทำเอ่ม หมู
หมูนะคะ
พี่จะทำ พี่จะทำน้ำพริก
น้ำพริกนะคะคนหนึ่งทำน้ำพริกคนหนึ่งทำอะไรฮะวุ่นวาย ทำวุ่นนะฮะ
Thank you.
เอ้ยอย่าเลยผสมกันเดี๋ยวก็ล้างยากเปล่า
ทีมแบงค์ค่ะ